เรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ที่โรงเรือนของเรานะครับ เราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ เพราะฉะนั้นทุกๆเมืองท่องเที่ยวโดยเฉพาะบนเกาะครับ สิ่งที่มีปัญหาตามมาก็คือเรื่องของ
ขยะ
การจัดการขยะ ซึ่งขยะเนี่ยเป็นปัญหาทุกๆที่ทุกๆเมืองใน ผมว่าทั่วโลกแหละ โดยเฉพาะประเทศไทยของเราด้วยระบบการจัดการขยะของเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันยังไม่
ง่อยเปี้ยเสียขา
ดีเพียงพอในการที่จะจัดการให้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จัดการขยะทุกแบบให้มัน หมายถึงว่าให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ จนก็ เกาะสีชังเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องของขยะอินทรีย์ที่มันล้นเกาะมากๆ แล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของแมลงวันบ้านที่เยอะมากๆ ก็เลยทำให้ไปรบกวนทั้งชาวบ้านเองนักท่องเที่ยวเองนะครับ ก็เลยเกิดเป็นโรงเรือนแห่งนี้ขึ้นมาด้วยความที่ว่าคุณตรินนะครับ รุจิรวณิชที่เป็นผู้ก่อตั้ง Betterfly Thailand นะครับ ก็นำนวัตกรรม โดยที่ใช้Black Soldier Fly หรือ แมลง BSF เนี่ยในการจัดการขยะอินทรีย์นะครับ โดยที่เขาไปทำหน้าที่ก็คือกิน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากที่เหลือจากการกินก็มีทั้งเรื่องของปุ๋ยเรื่องของตัวหนอนที่สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ต่อได้นะครับ เรื่องของ ตัวเขาเองที่ตอนเป็นแมลงก็สามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้ ปลอกดักแด้ก็ไปเป็นวัสดุบำรุงดินได้นะครับ ก็เลยเกิดเป็นโรงเรือนแห่งนี้ขึ้นมา ซึ่งผมเนี่ยเจอกับคุณตรินโดยบังเอิญ แล้วเราก็ พูดคุยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะนำมาที่เกาะสีชังนะนำมาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงบางส่วน แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังพอมีหนทางให้ทั้งส่วนราชการเอง หรือว่าทางชุมชนเองได้เห็นว่ามันก็มีวิธีอื่นนะ นอกเหนือจากการที่คุณเอาไปทำหมักปุ๋ยอย่างเดียว หรือคุณทิ้งไปอย่างเดียวโดยที่ไม่แยกไปรวมกับขยะอื่นๆเนี่ยที่ไปก่อปัญหาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งโรงเรือนเนี่ย เราเปิดอย่างเป็นทางการจริงๆ ก็คือกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจัดการขยะอินทรีย์อยู่ ปีที่แล้วเนี่ยเราจบไปประมาณ 13 ตัน ด้วยขนาดโรงเรือน 5x5 ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยครับ เราจัดการขยะอินทรีย์ 13 ตัน แล้วก็ปีนี้เราก็ เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่มเพิ่มมากขึ้น
ใช้ได้เลย
หลังจากที่เราหลุดพ้นจากช่วงโควิดกันมานะครับ ขยะอินทรีย์ก็เพิ่มมากขึ้นในแต่ละเดือน คาดว่าปีนี้อาจจะถึง 15 ตันที่เราจะจัดการ
อืม
อืมเยี่ยม
นะครับ แล้วก็ ความโชคดีของผมก็คือผมมี พี่ๆนะครับ เป็นพี่อ่อนแล้วก็ครอบครัวของพี่อ่อนนะครับ
ไปออก
ซึ่งพี่อ่อนเนี่ยเป็น
อ๋อ
ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็เป็นคนเกาะสีชังดั้งเดิมนะครับ
ที่อยากจะลงเรือตอนบ่าย
อ๋อลงเรืออีกเหรอคะ
พี่อ่อนก็ ปกติก็จะหาปูหาปลา
สีเดียว
สร้างสรรค์สร้างสรรค์อ๋อ
หากุ้ง นะครับ ออกเรือ แต่สิ่งที่พี่อ่อนทำมานานแล้วเนี่ยก็คือการที่พี่อ่อนเนี่ยเก็บขยะในทะเล
มันกลัวน้ำ
ซึ่งพี่อ่อนทำมาเกือบ
อืม
20 ปีแล้วฮะ
อืมอืม
เก็บขยะในทะเลเนี่ยขึ้นมาทิ้งบนเกาะนะครับ ก็เลยชวนพี่อ่อนมาว่าเฮ้ยเรามีนวัตกรรมแบบนี้พี่อ่อนสนใจไหมแล้วก็อธิบายให้พี่อ่อนฟังว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็หลังจากตั้งแต่วันที่คุยกันก็พี่อ่อนหลงกลกับผมมา1 ปีเต็มครับขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวพี่อ่อนด้วยครับ ครับ
ไงมันก็ไม่มีทางได้เติบโตจนถึงวันที่มันได้บินใช่ไหม
อันนี้ได้บินทุกตัวครับ
ได้บินทุกตัวแล้วพอเวลามันบินน่ะมันไม่กลายเป็นว่าสร้างมลภาวะหรือ
ใช่
มันอยู่ได้แค่ 7 วัน
ความวุ่นวาย
เรา
ครับพี่
เลี้ยงไว้ในมีที่แบบหลุดออกมาบ้างแต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอดเพราะว่านกกิน
อืม
อ๋อ
อ่าเป็นอาหารนกอีก
ใช่พอนกชอบ BSF ก็แปลกมากที่เราเพิ่งรู้ว่า
อืม
นกกินแมลง รีไซเคิลมันก็รีไซเคิลใช่ไหมครับขยะอันตรายก็ไปจัดการส่วนอันตรายอันไหนที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์ก็ไปจัดการอิเล็กทรอนิกส์บ่อขยะก็จะไม่มีกลิ่นรถขยะก็จะไม่เหม็น จะไม่แบบส่งกลิ่นเหม็นทั่วไปโดยที่แบ่งปันน้ำขยะไหลตามทางหน้าบ้านเราไปเรื่อยๆถ้าเราแยกออกนะครับ แยกขยะอินทรีย์